เงาะนครพนม ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อสวนมังเงาะลุงซิวกำลังสุก แดงจึงคืงอยู่พุ่นนะ มีแต่หมักเงาะ นาสาร เงาะโรงเรียนจัมโบ้ครับปีนี้ นี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาเนาะสำหรับเมื่อนี้ผมจะพา เอฟ ซี ไปที่ไหนนะครับวันนี้สโลงใหม่นะครับสโลงใหม่ แม่ยายเย็บให้นะครับแม่ยายถอให้เป็นผ้าไหมจากสารคามนะครับเดี๋ยวก็จะ ไปเที่ยวสวนผลไม้อีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ สวนหมอกเงาะนี่
โนดโนด
ฮะไหน
นี่
เอฟ ซี เราจะไปสวนเงาะนะแต่โหถ้าผมจะไม่ผิด น่าจะเป็นเส้นนี้หรือเปล่า อืม ถ้าจำผิดก็คงเป็นเส้นใหม่นะ แต่ก็คงไม่ผิดนะมั้ง หนทางแดง สวนเงาะลุงซิวเลย ถ้าไม่ใช่เส้นนี้ก็อีกเส้นหนึ่งละมั้ง แม่นบ่วะ ก็ไม่อยากบ่แม่นนะ เราจะถึงสวนเงาะกันแล้วนะครับ เอฟ ซี เงาะนี่กำลังสุกเต็มต้นเลยนี่
อ๋อนี่
สวนเงาะ
โอ้นี่ค่ะ ข้างๆนี่
วันนี้ยังเขียวอยู่นะยังเขียวอยู่โอ้โหเงาะดกมากวันนี้
เจ้าตัวเขาเดเขาอยู่อยู่อ๋อ ไม่มันมีลูกอยู่ มันมีอยู่มันมีสุกอยู่นี่นี่นี่โอ้ย
โอ้โห ยังดกอ่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวเมืองจันทร์เหรอ
อ่าวันนี้มาเที่ยวเมืองจันทน์มากินสวนเงาะบ่วันนี้
เราจะมากินเงาะกัน เราก็มาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี สวนเงาะนะครับสวนเงาะลุงสิวนะครับบ้าน นิคมเหมือนเดิมนะครับดูเงาะ เงาะยังไม่สุกนะครับเงาะแต่เริ่มสุกแล้ว
ป้า
นะครับดูดูดู ดูพวงเงาะเราสิ โอ้โหวันนี้เป็นเงาะอ่าเขาเรียกว่า หน้าสาร แท้นะครับตอนแรกสองปีที่แล้วผมมาชิมนะครับก็ยังไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่แต่ตอนนี้ น่าจะได้ผลผลิตเดี๋ยวเรา ไปหาเจ้าของสวนกันครับ โอ้
จ้างเขาเขาเราบอกเอามือให้เนาะ
ยอด ทางเขาเขาเมื่อให้เขาบอกว่าให้มาเอาที่สวนเพราะว่าเขาจะให้ผมมาชมสวนนะครับ
โอ้โหโอ้โห
รุ่นนะ ไซส์มันไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับไม่ใช่ออกดอกเอ่งแต่งเล็กๆนะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
วันนี้เป็นเงาะสวยใหญ่ อ่าเห็นบอกว่าเมื่อวานนี่ลงไปกี่โลยายเก็บจาก
อืม
แปด
โลวันเนี่ยแปดสิบโล
เจ็ดสิบแปดสิบโลวัน
อือหือ
เมด ไม่ได้กินคือเก่า
เจ้าโจรบ่ได้
แมน
คิดว่าหันละข่อยก็บ่ได้กินว่ะสิ เก็บหลายอยู่
แต่วันนี้ได้กินแน่ๆ
เออมาพี่ได้กินแน่ๆ
อืม
หน่วยใหญ่อ่ะ
นี่
กินนะแม่นาง กินจนอิ่มจังเมื่อ
อันนี้นะนะครับตามที่ผมเคยถามนะครับเขาเอามาจากเกษตร
ไอ้แม่ให้อยู่นี่นะให้ให้งอนนี่
ธาตุพนมนะครับมา ได้มาปลูก
เออมันกินหลายหมด
นะครับ ตอนนี้ก็จักปีแล้วก็เฮ้ยถ้าได้กระบวนได้สี่ปีได้บ่ลูกซิว
ปีแล้ว
สวน
สิบเกือบเศร้าสิบสี่สิบห้าปี
เออสิบสี่สวนตะวันชัยนะครับ ตะวันชัยฟาร์ม บ้านนิคมฐานประศึกหลังจากนี้นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับมีเบอร์บ่มีเบอร์บ่เฮ้ยลัด เบอร์ยังเฮ้ยโทรมาสั่งเบอร์ยัง
น้ำหลัดเบอร์น้ำหลัด
ได้ได้หิวข้าว
ก็ไปไหนแล้ว
นะครับเดี๋ยวไปเอาเบอร์
ไปสิมันมาก่อนมันจ้องมันไปสิ
เอารถเอารถ
กินแล้วเด้อนางเอ้ยในเข่งนั่น
เบอร์โทรมีไหมครับ
มีค่ะ ศูนย์แปดสามแปดเจ็ดหกสองเจ็ดสองเก้า
โทรมาแล้วสั่งตลอดที่ไหนอุเมา
อุ้มเมา
ดงหลวง
ค่ะ
สั่งเป็นเยอะๆก็มีแถมนะ
ค่ะ
ดูครับ เอฟ ซี เงาะ กำลังขึ้นกำลังขึ้นนี่วันนี้ เราจะได้กินเงาะกัน
กินสดสดโลด
กินสดๆยายกลับไปได้ยายปีนี้ได้จักตันปีนี้
โอ้ยจะเก็บเงาะท่านที่อยู่จักตัดไล่ตัดตัด
ประมาณประมาณ
พูดแล้วถามเขาพูดแล้วจะ
งั้นลุงซิวประมาณจักตันปีนี้
ตามกันกันว่ารุ่นรุ่นนี่แหละ
รุ่น
รุ่น
ลุ้นไปที่สามตันเนาะปีนี้นะ โอ้โห ดูดูดู
กินแล้วเด้อลูกเอ้ยกินแล้วเด้อ
นะบอกมาถึงสวนเนี่ยแถมนะครับกินได้กินเลย
กินจนอิ่มเลยอ่ะ
นะครับ นี่ อืม
สิบกว่าหน่วยสามสิบหน่วยมาถึงนะเออ
เออสิบสิบแปดกันถึงถึงสิบแปด
เอามีอีก
สิบแปดลูกต่อต่อหนึ่งกิโลเฮ้ยมาเงาะ เงาะจัมโบ้
เงาะโรงเรียนจัมโบ้
เอาคุณหายเอาอันนี้
อืม
ท่านสีทองนะยังบัวซุกสีทอง
ปีนี้ละหน่วยใหญ่อีหลีปีนี้นะครูปีบ่ทำนี่เป็นไร
เนาะ
อืม
หรือว่าเงาะชอบแรงๆ
ปีนี้นะเห็นได้จังหวะใหญ่กันอันนั้นแหละ เทิงทุนเทิงปุ๋ยใส่นะ ใส่เบิดกูอ่านทุ่มเบิดกูอ่านปีนี้
อุ้ย เบิ้งครับ เอฟ ซี โอ้ยหน่วยใหญ่มากวันนี้เรามาอุดหนุนถึงสวนนะครับถ้าผมมาเนี่ย ไม่ต้องห่วง นะครับ ถ้าเป็นสวนทุเรียนก็ซื้อกันทีละ หกกิโลเจ็ดกิโลทีละพันนะครับเราต้องสนับสนุนกันนะครับบางที เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ลุงสิวด้วยนะครับให้มีกำลังใจในการปลูกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เงาะก็อร่อยนะครับสนับสนุนด้วยแล้วก็ได้กินเงาะด้วยนะครับถามว่าถ้าเราจะเดินทางไปจันทบุรีจันทบุรีได้ไหมก็ได้ครับอาจจะหมดค่าใช้จ่ายมาสักสองสามหมื่นแต่ตรงนี้ สบายๆนะครับขับรถมาสองสามกิโลเองจากบ้านผมนะครับ
หมดน้ำมันลิตรหนึ่งสองลิตร
หมดน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนเงาะที่เน่าแม่ค้าเขาก็คัดออกให้นะครับ
เก็บไปให้วัวค่ะ
กินเหมาะ
วัวก็ชอบเหมือนกันค่ะ
ป้าทงว่าคนในโซ่คือเพียงนี่ ว่าแต่ป้าไทย
นี่ดู อ่ะอันนี้เป็นพวงด้วย มีเป็นพวงด้วยดูดูแม่บ้านผม ชอบพุบเป็นพวงนะฮะนี่
แถมเหรอ แซ่บ
อย่าไปแถมเยอะนะ
มันจะขาดทุน
อืม เอฟ ซี นี่คือสวนเงาะนะครับ ถ้าเราอยากจะมาเที่ยวนะครับสวนเงาะที่ตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมก็เดินทางมาได้นะครับที่บ้านนิคมเจ็ดหลังนะครับถัดจากนี่ไปก็จะเป็นสวนทุเรียนของอาจุนะครับถ้าเราแยกมาตรงนี้ก็จะเป็นสวน เงาะของลุงสิวหรือว่าตะวันชัยฟาร์มนะครับลุงสิวบ้านเฮาบ้านเพิ่นจริงๆอยู่สุกแมวนะครับแต่สวนเพิ่นอยู่นิคม เงาะนี่เริ่มสุกเพิ่งสุกนะครับ ถ้าว่าใครมาภายในอาทิตย์นี้น่าจะทันได้เห็นนะครับทางด้านฝั่งนี้เนี่ย เงาะนาสารยังไม่สุกครับตรงนี้กำลังห่ามนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าก็คงจะสุกก็เป็นลักษณะคล้ายๆว่าค่อยๆเก็บไล่ๆไป นะครับเงาะไม่ใช่ลูกเล็กนะฮะเงาะเป็นเขาเรียกว่า ใหญ่พอสมควรนะครับนี่เห็นไหมนี่ ถือว่า
ว่าโรงเรียนจัมโบ้
ปีนี้ จัมโบ้นะฮะจัมโบ้ดู ลูกซิวบอกว่า
โรงเรียนสีทอง
เขาใส่ปุ๋ย ชีวภาพนะครับนี่ ทำไมเงาะแถวนี้ถึงปลูกได้น้ำมาจากไหนนะครับมันติดห้วยชะโนดนะครับห้วยชะโนดที่เราเห็นมันจะติดห้วยชะโนดนะครับตรงนี้ลูกใหญ่นะครับปีนี้รู้สึกว่าจะจำหน่าย ที่สวนนะครับก็จะ เก็บให้ เอฟ ซี โดยตรงเลยนะครับก็ฝ่ายการขายก็คือคุณรัตนานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลงเบอร์ไว้ข้างล่างนะครับโทรมาได้นะครับท่านไหนอยากได้เงาะภายในเขตตำบลอุ่มเม่ารู้สึกว่าจะมีการส่งไหม ส่งนะครับส่งนะครับในตำบลอุ่มเม่า
ตรงห้องหนองบัว
นี่ดูเนื้อเงาะ ถามว่าเงาะร่อนไหมครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะฮะร่อนนะฮะนี่ นี่ฮะ ร่อนเห็นไหม เนี่ยนี่ เป็นเงาะนาสารร่อนแท้ร่อนนะฮะร่อนนี่ ส่วนรสชาติ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ